สวัสดีครับ เรื่องเล่าจันทร์ถึงศุกร์วันจันทร์ที่ 27 กันยายน 2564 คุณอยู่กับผมอธิพงศ์พัฒนาเศรษฐพงศ์ครับ ความรู้สึกรักและความรู้สึกเกลียดเนี่ย บ่อยครั้งคนจะมองว่ามันเป็นความรู้สึกที่ตรงข้ามกัน แต่มันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่า วันนี้ผมอยากจะชวนทุกคนมาคิดด้วยกันว่า รักและเกลียดเนี่ยมันตรงข้ามกันจริงหรือไม่นะ ก่อนอื่นต้องลองนิยามก่อนว่าตรงข้ามกันเนี่ยแปลว่าอะไรนะครับ เอาเป็นว่าถ้ามี2สิ่งที่ตรงข้ามกันเนี่ยย่อมหมายความว่าหากสิ่งหนึ่งลดลงไปอีกสิ่งหนึ่งก็จะเพิ่มขึ้น ตัวอย่างเช่นถ้ากลางวันตรงข้ามกับกลางคืนนะครับ เมื่อไหร่ที่เริ่มเข้าสู่กลางวันมันก็จะเป็นกลางคืนน้อยลง หรือเร็วตรงข้ามกับช้า นั่นคือถ้าเมื่อไหร่บางอย่างเร็วขึ้นในทางกลับกันสิ่งนั้นก็จะมีความช้าในระดับที่น้อยลงด้วย นะ โอเค เมื่อเราได้นิยามอย่างนี้นะครับ คราวนี้เรามาลองดูกันว่า รักกับเกลียดเนี่ยตรงข้ามกันจริงหรือไม่นะฮะ ถ้ารักกับเกลียดตรงข้ามกันเนี่ยอย่างน้อยก็ตามนิยามนี้เนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่ความรักน้อยลง ความเกลียดก็จะต้องเพิ่มขึ้นด้วย แล้วมันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่านะครับ คำตอบคือไม่จริงอย่างแน่นอน การที่เรารักใครน้อยลงเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราจะเกลียดคนนั้นมากขึ้น จริงอยู่ที่บางครั้งเนี่ยความรักที่น้อยลงกับความเกลียดชังที่มากขึ้นเนี่ย มันเกิดไปด้วยกัน แต่มันไม่จำเป็นต้องเป็นอย่างนั้นครับ สมมุติผมมีแฟนคนหนึ่งนะครับ ผมรักแฟนมาก แต่หลังจากนั้นผมรักเขาน้อยลงถามว่าผมเกลียดเขาไหม ผมก็อาจจะไม่ได้เกลียดเขา เพียงแต่ผมรักเขาน้อยกว่าเดิมเท่านั้น นอกไปจากนั้นแล้วเนี่ยบางครั้งความรักและความเกลียดยังเกิดขึ้นพร้อมกันได้ด้วย เราทุกคนคงเคยได้ยินคำพูดว่าทั้งรักทั้งเกลียดนะ เรื่องนี้จริงอย่างแน่นอนนะครับ ผมเองก็มีเพื่อนคนหนึ่งที่เคยรักกันมากนะครับ แต่พอโตมาเนี่ยเพื่อนคนนี้ก็มีแนวคิดและพฤติกรรมที่ทำให้ผมรู้สึกขัดเคืองใจขึ้นมา คืออาจจะไม่ถึงกับเกลียด แต่ไม่ชอบใจอย่างแน่นอน แต่ถ้าว่าถามว่าผมรักเพื่อนคนนี้ไหม ก็ยังรักนะ ทั้งความทรงจำดีๆในอดีตที่เคยมีด้วยกัน ทั้งความใส่ใจที่เคยมีให้กัน ความรู้สึกแบบนี้บางทีมันก็ตัดไม่ขาด เราอาจจะเคยได้ยินเกี่ยวกับคู่รักที่ทั้งรักทั้งเกลียดกัน คือเวลารักกันก็รักรัก แต่พอว่าเวลาโมโหกันขึ้นมาเมื่อไหร่ก็โกรธกันรุนแรงเหมือนเกลียดกันมาแต่ชาติปางไหน แล้วสักพักก็กลับมารักกันอีก ดังนั้นเนี่ยรักและเกลียดเนี่ย ผมคิดว่าไม่ได้ตรงข้ามกัน ว่าก็มันก็ยังเกิดขึ้นพร้อมกันได้ด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นถ้าจะพูดไปเนี่ย ผมเองไม่ได้คิดว่าความรักและความเกลียดเนี่ยอยู่บนแกนเดียวกันด้วยซ้ำ คือทั้งสองอย่างเนี่ยเป็นความรู้สึกที่เป็นอิสระจากกัน อาจจะมีผลต่อกันได้บ้าง แต่ไม่จำเป็นต้องมีผลต่อกันเสมอไป แล้วถ้าอย่างนั้นแล้วความรักและความเกลียดเนี่ยมีความรู้สึกอื่นที่อยู่ตรงข้ามหรือเปล่า ผมคิดว่ามีนะครับ สิ่งนั้นก็คือความไม่แยแสนะ ก็คือเมื่อไหร่ที่เรารักใครน้อยลงเนี่ยความรู้สึกว่าไม่แยแสคนนั้นน่ะก็จะมากขึ้น เราลองนึกดูเวลาที่เราหมดรักใคร หรือเราหมดรักสิ่งไหนเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราไม่สนใจสิ่งนั้นอีกต่อไปแล้ว สิ่งนั้นไม่มีความหมายสำหรับเราอีกต่อไป อย่างผมมีผู้หญิงคนหนึ่งที่เคยชอบมาก แต่วันหนึ่งพอผมหมดรักจากเขา ผมก็ไม่ได้เกลียดเขา แต่ผมแค่ไม่สนใจเขาอีกแล้ว เขาไม่มีความหมายอะไรในชีวิตผมอีกต่อไป อย่างเพื่อนคนที่ผมบอกว่าทั้งรักทั้งเกลียดถามว่าผมไม่แยแสเขาเหรอ คำตอบคือเปล่าเลย ผมยังคิดถึงเขาอยู่เสมอยังปวดใจที่เห็นเขาทำสิ่งที่ผมไม่ชอบ เพราะมันหมายความว่าผมกับเขาจะต้องยังคงต้องห่างกันต่อไป ดังนั้นจะเห็นได้ว่าถ้าเรายังมีความรู้สึกรักใครอยู่แล้วก็เราจะมองผ่านเข้าไปเหมือนเขาไม่มีตัวตนไม่ได้หรอก แม้ว่าเราจะเกลียดเขาด้วยก็ตาม และนั่นก็หมายความว่าแท้จริงแล้วเนี่ยกับใครสักคนที่เรารักและรักเราเนี่ย บางทีสิ่งที่แย่สุดที่เราจะทำกับเขาได้ไม่ใช่การที่เราเกลียดเขา แต่เป็นการที่เราไม่แยแสใดๆกับเขาเลย เพราะนั่นเป็นสัญญาณว่าเรารักเขาน้อยลงแล้วจริงๆก็เป็นความเชื่อของผมว่าสามีภรรยาหรือคู่รักที่เลิกรากันเนี่ย เขาไม่ได้เลิกรากันเพราะเขาเกลียดกัน แต่เขาเริ่มต้นจากรักกันน้อยลงไม่แยแสกันมากขึ้น แล้วถ้าอาจจะมีความเกลียดชังตามมาด้วยนั่นก็เป็นผลลัพธ์ที่ตามมาในช่วงท้ายเท่านั้นไม่ใช่สาเหตุที่แท้จริงของการเลิกรากัน แล้วก็มีข้อมูลจากบางแหล่งที่สนับสนุนมุมมองนี้ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ทั้งสองฝ่ายไม่แยแสกันและกันแล้วก็ น่าเป็นสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดว่าชีวิตคู่กำลังจะจบลง ดังนั้นเนี่ยถ้าเมื่อไหร่เราเริ่มรู้สึกกับคนที่เรารักว่าเราไม่แคร์เราไม่สนปล่อยเขาไปอย่างนี้แล้วก็ น่าจะลองฉุกคิดดูครับว่านี่เป็นสัญญาณว่าเรารักเขาน้อยลงแล้วหรือเปล่า และให้พิจารณาดูว่าจะแก้ไขความสัมพันธ์ได้อย่างไร ก่อนที่ความรักที่น้อยลงจะเปลี่ยนกลายเป็นความไม่แยแสอย่างสมบูรณ์นะ ขอบคุณที่ติดตามฟังนะครับแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับ